ออกมาอบรม builk นะครับก็เนื่องจากว่าอยากจะนำ หลักสูตรนี้นะครับวิธีการทำงานต่างๆเนี่ยไปปรับใช้กับการ control ต้นทุนสำหรับหน้างานจริงนะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆรวมถึงรายงานที่จะสามารถดูได้แบบ real time นะครับทำวันนี้ดูวันนี้นะครับสามารถที่จะ จัดการปัญหาหน้างานนะครับได้อย่างรวดเร็วนะครับ
ຊື່ໄກຈິດ ที่เฮ็ดเวียกเรื่องธุรกิจอยู่ที่เวียงจันทน์ลาวมาไกล แต่มาเข้าอบรมบิลถือว่ารู้สึกว่าเป็น บทเรียนใหม่ สำหรับในอันน่ะเฮ็ดธุรกิจของ อยู่พุ่น ว่าบิลอาจจะช่วย เป็นเครื่องมือช่วยอันหนึ่งที่ว่าให้ธุรกิจ ไปได้ดีกว่าเพราะว่าคล้ายๆกับว่า เวลาเรานำทางก็มี GPS เฮ็ดก่อสร้างเฮ็ดอันนี้คือว่ามีบิลเข้ามาช่วยนะอาจจะดี